จะให้พอดีมาเจอเห็ด เห็ดไข่สองดอก สิให้พี่น้องเบิ่งเปรียบเทียบกันว่า ตอนตอนนี้มันตูมขึ้นมาแต่ว่าสิบ่ทันได้เอามื้ออื่นจังสิมาเอาสิมันดอกใหญ่กว่านี้ก่อน เดี๋ยวสิถ่ายภาพเก็บไว้ก่อนสิมาเบิ่งว่ามื้ออื่นมันสิดอกใหญ่ส่ำใดตอนนี้ประมาณห้าโมงกว่ามื้ออื่นเช้าก็สิประมาณ อ่าสันเขาแล้วมาเอาสิเบิ่งว่าแค่หนึ่งมื้อนี่เห็ดมันสิใหญ่ส่ำใดค่ะ เอาถ่ายรูปไว้ไกลๆเอากล้องจับไกลๆแล้วก็ถ่ายรูปภาพนิ่งเลย ภาพนิ่ง ตัวนี้ดอกประมาณซ้ำนี่ มื้ออื่นสิดอกใหญ่ซ้ำใด วันนี้แม่ชีจะพาอามีกับอาเมยนะคะ มาดูเห็ดสองดอกเมื่อวานนะคะที่ที่ดูไว้แต่มันยังไม่โตวันนี้มันโตแล้วเวลาแค่สิบสองชั่วโมงผ่านไปนะคะเมื่อวานก็มาดูเวลาสักประมาณห้าโมงจะหกโมงวันนี้ก็ตีห้าจะหกโมงแล้ว นะคะมันโตประมาณนี้แล้ว เสะมีไหม สิบสองชั่วโมงหนึ่งคืนผ่านไปเห็ดโตมากเลยนะคะเมื่อวานยังเป็นดอกเล็กๆอยู่เลย เมื่อวานเป็นจีหน่อยๆนะคะมื่อนี้ดอกง่ายแล้ว เดี๋ยวแม่ชีสิเก็บเอาเห็ดไข่สองดอกนี้ไป นี่นะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะเห็ด ก็ได้เห็ดไปแล้ว บรรยากาศภายในวัด เอาไปกี้ สองดอกกี้จำน้ำปลานะคะ กี้ให้ลองตากับแม่ซี่ไงพูละดอกพอดีเพราะเพิ่นได้จำน้ำปลา แล้วข้าวเหนียวห่อนๆ <laughs> ไปเบิ่งไว้แต่มื้อวานแล้วว้ายผู้ใดมาวะ ผู้ใดมาวัดเนี่ย โอ้ยจำกันว่าได้เหรอเนี่ยครับ โอ้ยดีใจแท้วะ
ใครอยู่เสื้อของจะคว้ามาวัดอยู่
นะต้นกล้ามาวัดหลังจากที่ซิกออกไปแล้ว สวัสดีครับต้นกล้า
ครับ
อ้วนน่ะเออ เอาเห็ดไว้กันไป
เออมาจะใส่มันที่นี่
ปุ่นยางอันต้องไปทาง เห็นไว้แต่มื้อวานแล้วก็เลยบ่เอาว่ามันดอกหน่อยอยู่ เลยว่า
อยู่ในวัดนี่ติจ้ะ
อันอยู่โค้คนสิ
นี่ไหมอยู่หมองกัน
โอ้
โอ้เนี่ยอยู่ก็
หมอง
โอ้แม่นแม่น
คิดเนี่ย
ค่ะอยู่นี่แหละอยู่ต้นนี่แหละ
ผู้บ่มี
อยู่ทั้งหัวก็เกตเนาะ
อืม
ผู้บ่มี
ต้นกล้ามาเล่นน้ำหมูตินี่ สิเมียบ้านเลยบ่ให้มาเล่นน้ำหมูหรือมาเล่นน้ำหมาหน่อย
จ้ามา จ้ามาจังหัน
กล้ามาจังหัน
บ่บอกแม่ซีลูกล่ะ
บอกมาที่นี่ไหม
จังหันครับเห็นว่า